พี่ครับ
ว่าไงคะ
คุณปื้มเขาอยากกินไข่ปลาหมึกหม่าล่าที่แม่บุ๊กเขาทำอ่ะ
ไข่หมึกทอดเขย่าหมาล่า ไปเลยจ้า
อร่อยมาก
จริงเหรอ
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวน่ากินมากเลย
ไปค่ะพี่อ้อมไปตลาดกัน
มาถึงแมคโครแล้วค่ะ
วันนี้เราเป็นแม่บ้านไฮโซมาช้อปปิ้งที่แอร์เย็นๆ ตามหาไข่หมึกกันดีกว่าค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปทำให้เจ้านายกัน แต่เราจะไปซื้อผงหม่าล่าก่อนนะคะ
ได้แล้วครับไข่ปลาหมึกเดี๋ยวผมจะทำให้ปื้มกินเอง
แมนคะหวังอะไรป่ะเนี่ย เห็นเอาใจคุณปื้มมาเป็นเดือนแล้ว
ผมก็หวังให้เขาท้องลูกสักคนให้ผมแหละ
อ๋อ แมนสู้สู้คุณแมนสู้ตาย คุณแมนไว้ลายสู้ตายสู้สู้
ปื้มมานี่ เสร็จแล้วไป
อะไรอ่ะ
ที่เธออยากกินไง
อ๋อที่เพิ่งดูคลิปแม่บุ๊กเขาเหรอหมาล่ามันหึงขนาดนี้เหรอ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากแม่ไข่หมึกมันหนึบมากพี่แมนเก่งเลย
โหคุณนาง
หวังให้คุณปื้มมีลูกคนที่สามให้เขา
ไม่ท้องแล้วค่ะ